รีวิวสัตว์เลี้ยงแค่ รีวิวสัตว์เลี้ยงค่ะ คุณมีสัตว์เลี้ยงแบบไหนคะจะพารีวิวสวัสดี มองหน่อย มองกล้องหน่อย <laughs> มาน้อย ดูแมว เดี๋ยวอีกตัวหายไปไหนเนี่ย ไม่เป็นไร นี่คือพื้นที่ที่น้องแมวชอบมาเล่น มาเล่น เฮ้ย เกือบพลาดช็อตเด็ด พากันกินน้ำ อร่อยอร่อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำนะ อย่าตกนะ